Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก เอส ซี จี กระเบื้องหลังคาตราช้าง ซี แพค โมเนีย สีสวยทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเราดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับเกมเนรมิตครับ
ครับเมื่อกี้ได้เห็นไปแล้วนะฮะในเบรกที่แล้วทั้งสแตมแล้วก็อาจารย์โดนไปเต็มที่เลยเหมือนกัน ทีมต่อไปของเรานะฮะเป็นทีมของพี่โจโชยบอย แล้วก็พี่โต้งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ก็เขาดินจะเป็นสถานที่ที่ตลอดทั้งปีก็จะมีคนเข้ามาใช้บริการนะครับ ประมาณ สองล้านกว่าคน คนทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็รวมไปทั้งคนพิการก็มาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นคนพิการทางสายตาบางทีอาจจะมองไม่เห็น แต่ก็มาฟังเสียงสัตว์ เด็กมาเยอะมากตั้งแต่วันแรกที่ไปคือไปประมาณ สี่ห้า วัน จะเห็นเด็กมาแทบทุกวัน เพราะว่ามาทัศนศึกษานะครับมีพ่อแม่พามาด้วย เด็กวัยรุ่นก็มาคนธรรมดาคนแก่ และคนพิการโดยเฉพาะล้อเลื่อนนะครับผมโจทย์ของห้องน้ำของเราจึงจะเป็นจะต้องมีความเป็น universal design เยอะมากๆครับผมเราใช้สัตว์สองชนิดนี้เป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะครับ ตัวแรกที่จะเป็นฮิปโปฮิปโปเนี่ยเป็นฮิปโปที่ดังมากชื่อแม่มะลิ ก็เลย symbolic น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับฮิปโปและนกตัวเนี้ย นกกระสานกกระทุง ซึ่งเป็นกรงอยู่ข้างๆกันทำเป็นสัญลักษณ์น่ารักน่ารักนะครับผมนี่คือภาพที่เสร็จออกมาแล้ว สีที่เราเลือกเป็นสีเขียวเพื่อความกลมกลืนไปกับ สภาพธรรมชาติที่มีอยู่ในเขาดิน ด้วยตัวหลังคาคือเราไปปลูกสร้างในกลุ่มต้นไม้ใหญ่ๆ ฉะนั้นจะมีเศษใบไม้ร่วงลงมาอยู่ตลอดเวลานะครับผมฝนก็จะชะลงมาเรื่อยๆ เราเลยพยายามได้อยากได้หลังคาที่ มี slope ให้น้ำชะล้างเอาเศษใบไม้ร่วงลงร่วงลงมา ด้านหน้าของทางเดินตั้งแต่ริมถนนขึ้นมา ก็วัดองศากันอย่างดีเรียบร้อยทั้งองศา slope ขึ้นไป กระเบื้องที่มีความหยาบ ในการใช้งานกับล้อรถเข็น ซึ่ง มีการทดสอบหลังจากนั้นตามมาคือมีพี่ๆจากสมาคมผู้พิการนะครับ เป็นเป็นองศาที่พอจะเข็นขึ้นได้ด้วยตัวเองสบายมาก ก็จะมีราวจับนะครับผมทำทำมาตั้งแต่ทางเดินเลย คนตาบอดสามารถใช้ได้นะครับผมคนแก่ที่ถือไม้เท้าก็สามารถใช้ได้ ปกติคือคนพิการไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรมาก ขอแค่ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมและนี่ที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับคือ หวอสัญญาณที่เราจะติดปุ่มเอาไว้ เกิดเหตุฉุกเฉินสามารถกดได้นะครับ จะมีเสียงสัญญาณมีไฟขึ้นมานะครับ และขึ้นมาแล้วจะทำยังไงก็คือข้างหน้าเราจะมีกล่องที่ทำกุญแจสำรองเอาไว้ คนภายนอกสามารถเข้าไปไข นะครับแล้วก็จะเข้าไปข้างในได้
อืมข้างหน้ามีอะไรครับทำไมต้องมีระเบียงด้วยครับ
ก็คือเราทำเป็นที่นั่งครับอย่างปกติคนที่ใช้รถเข็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาไม่ได้มาคนเดียวอยู่แล้วหรือว่าพ่อแม่ลูกมาเที่ยวแล้วก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับ
อืมคุณพ่อนั่งคอย
อย่างห้องที่เห็นเป็นประตูด้านอีกด้านหนึ่งนี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวคณะกรรมการยังไม่รู้นะครับห้องซ้ายจะเป็นห้องน้ำทางขวาเนี่ยเรามีพื้นที่อยู่แล้วสักนิดนึง เหลือเราก็เลยกั้นขึ้นมาเป็นห้องเปลี่ยนผ้าอ้อม
โหแยกเฉพาะเลยเหรอ
แยกสองห้องครับเพราะว่าดีพอดีที่มันใหญ่เราเลยซอยห้อง ก็จะมีเคาน์เตอร์ยาวนะครับแล้วก็มีอ่างชะล้าง ซึ่งสามารถจะเปลี่ยนพร้อมกันได้สามคู่อ่ะสามคน ประตูที่ใช้เป็นเหมือนประตูสลูนคาวบอยฮะ สามารถอุ้มลูกและเดินเข้าได้เลยโดยไม่ต้องเอื้อมมือใช้และฝั่งซ้ายประตูฝั่งห้องน้ำก็จะเป็นประตูเลื่อน
บานเลื่อน
ซึ่งมี
ประตูสไลด์
มือจับในระดับที่ถูกต้องครับผมนี่คือภาพภายในนะครับ
เฟอร์นิเจอร์ทุกตัวก็จะเป็น universal design อยู่แล้วนะครับคันชักโครกจะเป็น
ครับ
สามารถ
ลักษณะแบบแค่ยกยกข้อศอกแล้วก็กดลงได้เลย
ใช้ศอกได้ แม้แต่ตัวอ่างล้างหน้านะครับก้านที่ใช้ก็จะเป็นก้านที่ยาวเป็นพิเศษและเปิดง่ายครับผม
โอ้ เรียกได้ว่าไม่ต้องมือไม่ต้องมีมือก็สามารถใช้ระยางใดก็ได้ในร่างกายเปิดน้ำได้
ครับผม
กดชักโครกได้นะครับ
อันนี้ที่กระเบื้องนี่เราจริงๆเราใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะจะเห็นว่าแถบเขียวๆเล็กๆเนี่ยเป็นกระเบื้องแบบพิเศษ
ยังไงครับคุณครับ
มี